안녕 สวัสดีค่ะ 허니비ค่ะ ทุกคนวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายจะเรียนสระผสมของภาษาเกาหลีค่ะ สู้ๆนะคะ โอเค ทุกคนมาดูมีอะไรบ้าง เราเหลือเจ็ดตัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ 허니비จะแบ่งสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งผสมกับสระอู แล้วก็ที่สองผสมกับสระอู ที่สามผสมกับสระอือนะคะ ทุกคนเราเคยทำอันนี้ใช่ไหมคะ อูกับอา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวา เสียงเริ่มต้น อู อา วา วา แล้วก็อู เอ แล้วก็เว เขียนเหมือนกันนะคะ อู เอ แล้วก็เว แล้วตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ ทุกคนต้องจำ เพราะว่าเวลาเขียนผสมกับ อู อี แล้วก็เขียนเป็นแบบนี้ แต่เวลาออกเสียง อู เอ แล้วก็เว เว เว นะคะ นี่เป็นพิเศษ ไม่เหมือนกัน ต่อไปกลุ่มที่สอง เราเริ่มเสียงจาก อู แล้วก็เอ อู เอ เว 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 นะคะ แล้วก็ อู อ ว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  อู อี ก็ วี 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 ตัวสุดท้าย อือ อี แล้วก็ อือ อี อือ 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 สามตัวออกเสียงคล้ายๆกันนะคะ 허니비จะพูดอีกครั้งให้ดู ตัวนี้ เว เว ตัวนี้ เว เว ตัวนี้ เว เว ออกเสียงเหมือนกันใช่ไหมคะ โอเค ทุกคนต้องจำคำศัพท์นะคะ เพราะว่าเวลาเขียนเราใช้แยกกันนะคะ มาดูแต่ละตัวนะคะ ว่า อันนี้ตำแหน่ง แล้วก็สระจะมาด้านล่างแล้วก็ด้านขวานะคะ นี้ แล้วก็ว่า วา อืม วา วา ยกตัวอย่างเช่น ว้าว ว้าว ว้า อู แล้วก็ ว้าว สุดยอดคือเทบักใช่ไหมคะ แล้วก็ ว้าว เทบัก แบบนี้ เว เว ตำแหน่งเหมือนกัน ประมาณนี้ ก็ เว เว เวลาเขียน เว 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 ยกตัวอย่างเช่น เว เว แปลว่าทำไม เว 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 ก็ตำแหน่งเหมือนกัน เว อันนี้บีบอกแล้ว อันนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ อืม เวลาออกเสียง เว เว มันไม่ใช่ วี นะคะ เว เราเขียน โอ ก่อน แล้วก็ อี เว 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 ยกตัวอย่างเช่น เวโรวอ เวโรวอ แปลว่าเหงา เวโรวอ ต่อไป เว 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 ยกตัวอย่างเช่น wedding wedding นะคะ wedding แต่งงาน war war อู อ war war นะคะ เวลาเขียน อู อ อู อ วอ วอ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ควี ยอ วอ ทุกคนจำได้ไหมคะอันนี้ ยอ นะคะ ยอ แล้วก็ ควี ยอ วอ แปลว่า น่ารัก วี วี แล้วก็ วี เวลาเขียน อู อี วี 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 ยกตัวอย่างเช่น เทนเทนเทน ทุกคนรู้จักไหมคะ วินอ ชอบมาก ต่อไป เอ้ย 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 เวลาเขียน เอ้ย Oh my god เอ้ย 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 นะคะ เทนเทนเทน ทุกคนเคยดูซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะ นี่ เอ้ย เอ้ยสะ แปลว่าคุณหมอค่ะ พวกเขาแสดงเก่งมากใช่ไหมคะ สนุกมาก เอ้ยสะ เอ้ยสะ โอเคนะคะทุกคน สุดท้ายก็เราเรียนแล้วว่าสระทั้งหมดของภาษาเกาหลีค่ะ ครั้งต่อไปเราจะเรียนว่าพยัญชนะนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ